โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่ผมในรายการ OKK กับเกมที่ผมจะเรียกมันว่า Team Fortress ด้วยกัน ซึ่งวันนี้มันได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.0.62 นะฮะ ซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้เป็นเวอร์ชัน 1.0.62 ในครั้งนี้นะฮะ จากที่ผมไปดูมาเขาก็บอกแค่ว่าเขาแก้บั๊กแล้วก็มีการเพิ่ม Halloween เข้ามานะฮะ แต่ <laughs> map Two Fort ก็ยังไม่มีฟักทองอะไรตกแต่งเหมือนเดิม มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปดูด้วยนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้เขาได้เอาแสงเงากลับมาหรือเปล่า คือผมไปดูของฝรั่งอะมันมีแสงเงากลับมาไง แต่ว่าแบบจากคลิปที่แล้วที่ผมไปเล่นมาคือมันไม่มีไง ผมก็อยากรู้นะฮะว่ามันเอากลับมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันนะฮะ เฮ้ยแต่ตรงนี้มีแสงมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้แบตมือถือผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ถ้าเห็นมันกระตุกหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ คือตอนนี้มัน low battery อยู่นะฮะ <laughs> แม่ โอเค ตอนนี้แบตผมเหลือ 6% นะฮะ ผมต้องรีบละโอ้แต่ว่าแสงสีนี่คือ รู้สึกเหมือน มันก็ไม่ต่างจาก part ที่แล้วเลย <laughs> แต่ดูสว่างขึ้นมามากกว่าเดิมนะฮะ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ แม่ แต่เวอร์ชันมันก็ยังเขียนเป็น 1.0.6 อยู่นะฮะ แต่ใน Play Store มันเขียนว่า 1.0.62 นะฮะ spy เอื้อไมเวิร์บฆ่าผมไม่นะ ไอ้ spy <laughs> แม่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเลยข้างในอันนั้นแสงมันแบบตกกระทบยังนะฮะ แม่ ผมเห็นของแบบก่อนที่เขาจะแก้บั๊กอะมันมีแสงตกกระทบนะฮะ แต่พอหลังแก้บั๊กมาปุ๊บเอาแสงตกกระทบออกเฉยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเอาออกทำไม <laughs> มันออกจะสวยบ้าจริง โอเค เดี๋ยวผมขอเล่นแมตช์เดียวพอนะฮะวันนี้ เพราะว่าตอนนี้ โอ้โห low battery มากๆเลยนะฮะ ก็คือถ้าแบบอย่างที่คนรู้กันดีนะฮะ Snapdragon ร้อนบวกแดกแบตนะฮะ <laughs> พอแบตมันใกล้จะหมดแล้วมันจะลดประสิทธิภาพไม่มีอะไรมากนะฮะ ชิบหายอะแบตจะหมด <laughs> มาผมต้องรีบดันนะฮะรีบกัน แหมมันอีกตั้ง4 นาทีเดี๋ยวผมไปบุกฐานมันเลยดีกว่าเลือดเหลือ17เดี๋ยวเราค่อยตายแล้วเกิดใหม่เฮ้ยดีบูแมนเอือโอ้โหดอกเดียวโอ้ยรู้สึกว่าโอ้มันติดไฟด้วยว่ะเจ๋ง แม่ ผมเพิ่งสังเกตอะว่าแบบตัวละครเราแบบถ้าสมมุติแบบโดนพวกปืนระเบิดยิงเงี้ยแบบตอนตายมันก็ยังมีไฟลุกอยู่อะเพิ่งสังเกตนะฮะ ไป <laughs> ตอนนี้ผมเปิดหน้าจอได้แค่60 เฮิร์ตซ์อะทุกคน <laughs> ปกติเล่น90 120มันก็โอเคนะแต่เอามาปรับไป60ผมรู้สึกแม่งโคตรแหวกเลย <laughs> แม่แบตเตอรี่มันจะหมดนะฮะผมเปิดเยอะกว่านี้ไม่ได้ไม่งั้นเล่นเกมนี้ไม่จบแน่นอนอ่ะผมเดาได้เลยอ่ะคือไม่ต้องเดาอ่ะไม่ต้องสืบเลยป่ะ <laughs> ถ้าเปิดเป็นจอ90 เฮิร์ตซ์แบบเป็นอย่างนี้นี่คือแบตหมดแน่นอน แม่โอ้ยเหลือ 5% ฮะทุกท่านมา 5% แสนที่จะมีค่า ทีมผมไม่มีหมอเลยนะฮะมีแต่สเกล <laughs> แล้วก็กำนัน1คน แล้วก็ไพโบก็ soldier นะฮะ sniper วะ แบตแม่งจะหมด <laughs> จริงๆแล้วผมน่าจะไปชาร์จแบตแล้วค่อยมาเล่นก่อนนะแต่บังเอิญอย่างที่ <laughs> ทุกคนรู้กันนะฮะว่าผมไม่รู้สิว่าผมจะอัพเกม PUBG New State ก่อนคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้จะลงก่อน PUBG New State นะฮะคือผมได้มีโอกาสได้เข้าไปเล่น PUBG New State นะฮะแล้วก็ไม่อยากจะโม้อะครับคือแบบ <laughs> เล่นได้แค่แมตช์เดียวว่าแบบแบตผมจากเหลือ40นี่คือแบบเล่นไปประมาณ30กว่านาทีนะฮะแบตผมนี้โอ้โหเหลือลงมาอยู่20 <laughs> แล้วก็ออกไปข้างนอกกลับมาอีกทีอ้าวชิบหายแล้วแบตเหลือ6แล้วแบบเห็นว่าเอ้ย Play Store มันแจ้งเตือน Team Fortress อัปเดตยังไงดีวะก็เลยแบบตัดสินใจมานั่งอัดเลยกันนะฮะเพราะแบบ <laughs> ไม่อยากรู้ว่ามันมีอะไรอัปเดตนะฮะแต่ว่าจากที่ผมเดินเข้าไปดูเมื่อกี้แสงไฟก็ไม่ตกกระทบเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะฮะแม่ โอเคตอนนี้ยังไม่มีใครดันนะฮะผมยืนดักอยู่บนนี้กันโอ้ย spy 2ตัว แหมเล่นกับบอทมันเล่นง่ายๆอยู่แล้วนะฮะเอื้อไมเวิร์บอีกแล้ว แม่เจ้า fuck yeah <laughs> อีก1 นาทีกว่านะครับผมว่าผมดันทันอยู่อะ มันไม่นานมากอะ ใช่ไหม <laughs> โหยโคตรแหวกอะ แม่แบตมันจะหมดนะฮะไม่ใช่อะไร <laughs> เอาไว้วันหน้าเดี๋ยวผมชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วเดี๋ยว <laughs> อัดให้ดูใหม่อีกรอบถ้ามันมีอัปเดตใหม่นะฮะคลิปนี้เราบอกเลยไม่ได้เตรียมตัวอย่างแท้จริงนะฮะ <laughs> ถึงแม้ส่วนมากคลิปในช่องผมจะไม่ได้เตรียมตัวมาอัดแต่ <laughs> ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แบตใกล้จะหมดได้ถึงขนาดนี้นะฮะแหมถึงจะมีแต่ก็มีน้อย <laughs> นี่เฮ้ยกล่องพยาบาล drop เต็มเลยนะฮะ นี่แน่ ดูกูซี่ดูกูซี่เสียงสเกลมันบ่น อีก1 นาทีนะฮะโอ้ชิวๆอ่ะผมบอกเลย แม่ <laughs> ผมเอาที่ชาร์จไปไหนวะเดี๋ยวเตรียมที่ชาร์จก่อน <laughs> ตอนนี้แบตเดี๋ยว3แล้วนะทุกคน มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะดับก่อนหรือเปล่า <laughs> เครื่องผมจะดับก่อนหรือเปล่านะฮะก่อนที่คลิปนี้จะจบลงนะอีก40วิ แบตเหลือ3นะฮะทุกท่าน มา 3% สุดท้ายโดแบตเตอรี่จัดๆ <laughs> แหมเป็น Team Fortress แบบ low battery นะฮะจริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อ Team Fortress หรอกนะฮะแต่ผมอย่างที่กล่าวไปนะว่าผมจะเรียกมันอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าจะได้เรียกง่ายๆนะฮะ20วิโอเครอต่อไป 2% นะทุกท่านมา10 วิ มาเอาดิ เอาดิ <laughs> แบตจะหมดแล้วเว้ย มาโอเคทันอยู่นะ5 วิแบตเหลือ2 1โอเคจบเกมก็คืออัปเดตใหม่ก็แค่แก้บั๊กเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากกับยังไงวะ <laughs> เอา Halloween เข้ามาแค่นี้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมไปละ